วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะ
สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะเชิญครับ ในนามครอบครัวของอาม่าทองสุขแซ่เซียขอกราบขอบพระคุณท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรครับที่ได้ให้เกียรติมาเป็นเจ้าภาพสวดพระอภิธรรมในคืนนี้
เตสังรูปัสโมสุโข อานิจจาวัฏสังขารา โอปาทวายธรรมิโน โอปาจิตวานิโรชันติเตสังรูปัสโมสุโข อานิจจาวัฏสังขารา
สวกสังโฆ สังฆังนะมามิ มะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสห
อุปัตตวยธรรมิโน
ปัญจ
อุปัชฌวานิรุชันติ เตสังอุปสมโมสุโข อเวเตสะรัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโส ยถา วิวัชชันตุสัพ